Hello everybody, how are you today? Time to move your body and learn and play. Hello to my teacher, how are you today? I am gonna listen to what you say. Hello to my friends, how are you today? I am gonna share my toys with you today. Shake your head yes, shake your head no. Shake your head yes, shake your head no. Lift your arms up, put your arms down. Lift your arms up and shake it all around. Again up, put your arms down. Lift your arms up and shake it all around. Then to the left, then to the right, then to the left, then to the right. Hello everybody, how are you today? Time to move your body and learn and play. Hello to my teacher, how are you today? I am gonna listen to what you say. Hello to my friends, how are you today? I am gonna share my toys with you today. I hope everybody will have a good day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูนะคะ คุณครูเมย์นะคะ ในวันนี้ของเรานะคะจากอ่าจากสไลด์ด้านแรกเลยนะคะ วิชาภาษาอังกฤษของเราวันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับตัวอักษรตัว I นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีคำศัพท์ว่าอะไรบ้างค่ะ อ่าคำแรกนะคะเด็กๆตัว I นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงว่า I อีกครั้งนะคะ I I คำแรกนะคะ igloo igloo แปลว่าบ้านหิมะนะคะ หรือว่าบ้านน้ำแข็งค่ะ อีกครั้งนะคะ igloo igloo บ้านหิมะนะคะ หรือว่าบ้านน้ำแข็งค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นต้นด้วยตัว I เช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น I ก็คือ ice cream แปลว่าไอติมหรือว่าไอศครีมนะคะ อีกครั้งนะคะ I ice cream แปลว่าไอติมหรือว่าไอศครีมนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัว I ที่เด็กๆได้ออกเสียงไปนะคะ ก็คือตัวตัวนี้นะคะที่เด็กๆเห็นเลย ตัว I นะคะของเรามีทั้งตัวพิมพ์เล็กและก็พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่าเริ่มจากตัวนี้อ่าตัวนี้นะคะก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ และตัวนี้ก็คือตัวพิมพ์เล็กนะคะ ทั้งสองตัวนี้ออกเสียงว่าตัว I อีกครั้งนะคะ ตัว I ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ การเขียนตัวอักษรตัว I กันค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ตัว I พิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆและต่อไปนะคะก็เป็นตัว I พิมพ์เล็กนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะจากที่เราได้เห็นนะคะ วิธีการเขียนตัวอักษรตามรอยประนะคะ ตัว I พิมพ์ใหญ่แล้วก็ I พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆเด็กๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ทบทวนตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยค่ะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ